สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมสวัสดี นะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับผมทาง Channel YouTube นะก็มาพบกับครูเอกเป็นประจำทุกวันนะครับผมโอเคนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทาง Channel YouTube นะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความคล่องแคล่วว่องไวอยู่พอสมควรนะครับครูเอกตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่านะครับกล้าที่จะสร้างนะครับก็คือกลุ่มเลข 3693 นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับแน่นอนว่าเราเริ่มจากที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับที่ประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี 3663 6996 แล้วก็ 3993 นะครับผมก็ทั้ง3คู่เนี่ยถ้าแยกมาเป็นคู่ๆเนี่ยแน่นอนว่ามีความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ในตัวอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับจะมีอีกคู่หนึ่ง ซึ่ง ที่ต่างคือ36กับ39มีความคล้ายคลึงกันนะครับถ้าใครอยากจะฟังเลขว่าไอ้3คู่เนี่ยมันแตกคล้ายคลึงยังไงแล้วมีแตกต่างยังไงก็ไปดูได้ที่เลขคู่นะครับที่คุยทำมาแล้วส่วนเลข69เนี่ยสำหรับคู่เอกเนี่ย ที่บอกว่ามีความคล่องเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดและทำตลอดเวลา นะครับกลุ่มเลขเนี้ย ภาพรวมครูเอกก็เลยตั้งชื่อว่ากล้าที่จะสร้างนะครับเพราะมันมีทั้งเลข3หน้า3หลังแล้วตรงกลางเป็นเลขที่มีการขับเคลื่อนอีกต่างหากนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาฟังรีวิวยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรครับนอกจากนี้นะครับเราสามารถกลับไปชมเลขกลุ่ม3ตัวที่ไม่ซ้ำกันเช่นเดียวกันนะครับของกลุ่มเลขนี้ได้ก็คือกลุ่มเลข369963แล้วก็396693นะ <laughs> เป็นเลขที่สลับไปสลับมานะครับผมโอเคนะวันนี้ ก็มารีวิวกลุ่ม3693กันขอเริ่มที่ ขอเริ่มที่ด้านหน้าก่อนแล้วกัน4ตัวหน้าครับเรื่องของบุคลิกแล้วก็สิ่งที่จะเข้าหานะส่วนใหญ่แล้วก็ กลุ่มเลขเนี้ยมีความเอาแน่ๆบุคลิกเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไรมีความแบบ คล่องตัวอยู่พอสมควรเลยเจอหน้าเห็นแบบเหมือนคน alert อะแต่ว่าจุดเด่นนะจุดเด่นของเขาคือสิ่งที่เราจะเห็นทุกครั้งที่เขาจะแสดงออกแม้ว่าจะเป็นคนเหมือนกระโดกกระเดกอะไรบ้างเหมือนคนแบบดูเหมือนจะร่าเริงตลอดเวลาอะไรบ้างแต่ว่า เขามีความ ดูดีดูมีความเป็นตัวเองที่แบบว่าดูดีด้วยตลอดเวลานะ คือเหมือนกับแบบ ผมจะให้นึกถึงภาพใครดีนะ มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนับอย่างนี้แล้วกันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มันจะประมาณว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนที่แบบดู วิดไว้วิดไว้อะไรต่างๆแต่ว่า นางจะเป็นคนที่แต่งตัวดีตลอดอะ นึกภาพออกใช่ไหมจะแบบว่าไม่ใช่แบบว่า มันจะมีพวกเซอร์เซอร์พวกเฮฮาไม่ได้สนใจการแต่งตัวแต่นี่ไม่ใช่เป็นพวกเซอร์ไม่เซอร์ไม่ฮาไม่ฮาแบบไม่ฮาแบบ ไม่แต่งตัวแต่คือแต่งตัวตลอดแบบ จะแอบแบบมีการเช็คนู่นเช็คนี่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ค่อนข้างจะสายแฟชั่นพอสมควรนะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่แบบดู alert alert อะแต่ก็ดูแบบ แต่งตัวดีตลอดเวลา เราสามารถเจอ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยแบบถ้าเป็นผู้ชายผมนึกถึงคุณนิกกี้นะนิกกี้ณฉัตรนะครับประมาณนั้นนะ ที่ผมนึกภาพออกที่อยู่ตามโซเชียลนะ หรือเป็นพวกดาราต่างๆที่ดูออกสายตลกเฮฮากล้าอะไรพวกเนี้ยแต่แบบ ก็ยังดูดีอ่ะมีเสื้อผ้าอะไรแต่งตัวหน้าเซ็ตผมอะไรเงี้ยตลอดนะประมาณนั้นนะก็มีหลายคนนะแต่นี่ผมนึกภาพออกแค่คนเดียว <laughs> นะครับผมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เยอะหน่อยนะครับสไตล์แบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็นสายเสน่ห์นะที่ครูเอกสนใจได้ว่าจะพูดเรื่องด้านหน้าก่อน เพราะหนึ่งคนชอบลักษณะของความเป็นตัวเอง friendly แต่เขาไม่ใช่แบบว่า friendly แบบเข้าถึงนะเข้าถึงประมาณแบบพูดจาดีเขาเป็นคนแบบ พูดอยากพูดอะไรก็พูดก็จริง นะครับแบบ ประมาณว่าพูดออกมาเลยอะไรเงี้ยแต่คำพูดที่ออกมามันก็จะไม่ได้แบบเป็นขนาดเสียแทงใจใครอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นเหมือนคนพูดตลกพูดอะไรแบบยั้งคิดไม่ยั้งคิดแต่แบบว่ามันดูมีความสนุกอยู่ในนั้น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบ ฟังแล้วแบบลื่นหูอ่ะนึกออกไหม เป็นพูดแบบไม่ได้แบบ friendly ด้วยคำพูดแต่ว่าเป็น friendly ด้วยท่าทางมากกว่าประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น ว่าผมว่าคนก็ชอบนะสไตล์แบบนี้แบบมันก็ดูแบบ เป็นตัวของเขาเองนะครับแล้วก็ดูดีด้วยนะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมว่าข้อได้คือ มันดึงดูดตั้งแต่การแต่งตัวแล้วล่ะนะครับประมาณนี้ส่วนนั้นนะส่วนด้านหลังเนี่ย อันนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับที่ว่า เพราะว่าหนึ่งคือผมเป็นคนสไตล์ผมนะที่ผมเคยบอกใน channel ในชั้นอะในชั้นเรียนแล้วก็ใน channel ตลอดว่าทำไมคนเราอ่ะมันถึงไม่สามารถบอกได้ว่ากลุ่มเลขเนี้ยดีกว่ากลุ่มเลขอื่นถามว่าดีไหม คือเวลาที่มีใครสอบถามบอกว่ามันดีไหมเนี่ยไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตามนะไม่ใช่กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ด้วย <laughs> กลุ่มนี้ด้วยแหละไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้ก็คือ ผมต้องดูก่อนว่าคนที่เขาใช้อ่ะเป็นยังไง คุณต้องนั่งคุยนะหรือว่าได้สอบถามอย่างน้อยๆก็เขาได้สอบถามได้พิมพ์ถามได้อะไรว่า คนที่ใช้เลขนี้เป็นคนยังไง มีลักษณะแบบไหนมันเข้ามันสอดคล้องกับเขาไหมอย่างเช่นสมมุติว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งมันอาจจะคำว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะว่าเดิมเป็นแบบเนี้ยได้อยากให้ตัวเองแบบสไตล์หรือว่าแบบที่มันเป็น นั่นไปเลยที่แบบมันดู ผิดไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนปรับลุคไปเลยอะไรเงี้ย เอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะก็ได้ บางที ผมชอบมองเลขที่มันสอดคล้องกัน อย่างเช่นสอดคล้องกันอาจจะปรับแบบเอ้ยมีความใกล้เคียงแต่ไม่ใช่แบบ ฟ้ากับเหวอะ ถ้าปรับแบบพลิกแบบนั้นเลยอะมันจะกลายเป็น ลักษณะของฝืน ธรรมชาติตัวเองอะไรเงี้ยความรู้สึกของผมนะเช่นสมมุติว่าคุณเป็นเลข5ตลอดเนี่ย มีเลข5อยู่ประจำ แทนที่คุณจะเปลี่ยนจากเลข5เขาโอ้ช้ามันเฉื่อยมันอะไรมาก เราจะข้ามไป8ไป3เลยอะไรเงี้ยที่มันดูคล่องสุดๆอะไรเงี้ย ผมว่าก็ลองปรับแบบเอาเคลื่อนที่ดูหน่อยนึกออกไหมครับเช่น พอความมา5เนี่ยจะขยับไป6ก็ได้6มันก็จะดูเคลื่อนที่มากกว่า5หน่อยนึงอะไรเงี้ย ก็ขยับเป็น6ก็ได้ นะครับไม่ต้องไปถึงขั้นแบบ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ พอดีมีโฆษณามันเด้งขึ้นมานะครับ <coughs> ไม่ต้องขยับไปแบบ8ไป3อะไรที่มันแบบดูบุ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นึกภาพออกใช่ไหมคือขยับหน่อยก็ได้ มันอาจจะดีกว่าก็ได้อะไรเงี้ยในความรู้สึกผมนะต้องดูคนก่อน เลยบอกไม่ได้ว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่เนี่ยสไตล์สมมติสไตล์กลุ่มเล็กเนี่ยคือคุยชอบคนที่ เป็นคนขยันคนกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจก็เลยชอบสไตล์แบบนี้ นะครับเพราะตัวเองก็ใช้ลักษณะเลขคล้ายๆแบบนี้อยู่ต้องดูคนก่อนนะผมบอกไม่ได้นะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี ดีกว่าไม่มี มีกว่าชอบแล้วก็เหมาะกับคนคนนั้นหรือเปล่านะถึงจะผมจะบอกว่ามันดีกับเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ อ่ะมาดู4ตัวท้ายกันนะครับ คนลงท้ายเลข3นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับพยายาม แต่ก็มักถูกมองว่าเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นคิดอะไรก็ปุ๊บปุ๊บไปเลยผมเป็นคนเลข3ท้ายนะครับผมใช้เลข3ท้ายผมรู้สึก คือข้อดีคือมันคิดได้เร็วอ่ะมันไปเลยสัญชาตญาณเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ทำไปแบบนั้นอ่ะ มันเหมือนใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ คล้ายกับเลข9คล้ายกับเลข8นะครับแต่ว่า มันจะไม่แบบ มันจะไม่ดูต่างอะไรไปเลยมันคือเหมือนแบบใช้ประสบการณ์ส่วนใหญ่แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองณเวลานั้นว่าโอเคฉันเคยเจอแบบนี้ฉันก็แสดงออกแบบนี้อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปด้วยสัญชาตญาณเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเลข9เนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็รู้สึกได้แล้วก็ทำไปความต่างนะครับเลขกับที่ต่างกันแต่มันจะคล้ายกับเลข8แต่เลข8นี่คือจะพึบไปแบบ มันจะดูแบบ ตึงๆหน่อยตึงๆกว่าเลข3หน่อยอย่าง3จะมีความแบบโอเคได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันไปไม่ใช่แบบว่าจะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะครับแต่ว่าไอ้ด้วยความตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณนี่ถ้าเราฝึกหรือว่าฝึกตนเองจนสัญชาตญาณมันดีก็ดีไปนะ แต่บางคนเนี่ยแบบว่ายังไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรอย่างเช่นเด็กๆหรือว่าคนที่อายุไม่ได้เยอะมากหรือคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เงี้ยพอมันมีเลข3มันก็เหมือนความห้าวเป้งอ่ะนึกออกไหม <laughs> ประมาณนั้นอ่ะมันก็จะแบบปึ้งไปเลยแบบ ก็อาจจะมองได้ว่าอาจจะติดประมาทได้สำหรับคน3ท้ายนะจะมองอย่างนั้นได้แต่กลุ่มเนี้ยข้อดี ก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9คือพอตัดสินใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บด้วยความรู้สึกด้วยสัญชาตญาณปุ๊บ มักจะหาแนวทางที่มันเป็นไปได้เสมอไม่ใช่แบบไปทางตันอ่ะ เขาจะไม่แบบว่า มันจะมีอยู่เลขหนึ่งที่มันลักษณะของแบบ ไปแล้วแบบคุณต้อง control ตัวเองสุดๆอ่ะ มีอยู่2เลขซึ่งเป็นเลขที่ครูเอกใช้อยู่เลยก็คือเลข8กับเลข3อ่ะ33นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบข้อดีคือเร็วมากข้อด้อยคือบางทีมันก็ต้องเหยียบเบรกอ่ะถ้าคุณไม่เหยียบมันก็เหมือนกับแบบคุณตัดใจปุ๊บปุ๊บไปเลยอีกเลขหนึ่งคือ83เนี่ยครูเอกใช้อยู่83แต่เนื่องจากว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่เคย มีลักษณะของสมัย ช่วงหนึ่งที่ต้องเรียนหนังสืออ่ะ ชอบติดการจะมีเลขแบบเลข5เลขอะไรพวกเนี้ยอยู่ตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเหมือนเรารวบรวมความรู้แต่เราไม่ได้ใช้สักทีอันนี้คือมองตัวเองนะครับ ก็เลยมองว่าโอเค ช่วงนี้มันต้องใช้แล้วล่ะเราเรียนรู้อะไรมาเยอะแล้วมันต้องใช้มันต้องถ่ายทอดต้องอะไรก็เลย มองว่าตึงน่าจะเหมาะกับเลขนี้มากกว่า คือ83เนี่ย ถ้าเป็น83ที่แบบตัดสินใจแล้วทำเลยอะไรพวกนี้นะผมว่ามันเหมาะกับคนที่ ต้องเรียนรู้ชีวิตมาระดับหนึ่งเลยแหละผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วก็สามารถ control ได้แล้วมันจะเหมือนกับแบบเราได้ดึงความรู้นั้นมาใช้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้จะหนักแต่กลุ่มเนี้ย93เนี่ย คือมันเป็นอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งมันแยกจาก83เนี่ยมันดึงทุกอย่างมาใช้แต่93คือเลือกสิ่งที่ มันควรจะทำได้มาใช้ แต่ก็แน่นอนอ่ะมันก็ต้อง93ผมก็ยังมองว่าก็น่าจะอยู่ในคนที่ เรียนรู้ชีวิตมาเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเด็กๆหรือเป็นคนที่ยังไม่ได้ฝึกอะไรมากๆเนี่ยแน่นอนว่าจะมีความแบบ อยากทำอะไรมันก็ต้องได้ทำอ่ะมันมีความแบบเอ้ย ลองทำแบบนี้ดูแล้วก็จะลองผิดลองถูกไปเรื่อยมันก็จะมีทั้งผิดทั้งถูกอ่ะนึกออกใช่ไหม93มันจะเหมือนแบบหาช่องทางที่เป็นไปได้อ่ะแล้วก็จะแบบทำทำทำแต่ข้อดีคือ มันมีความกล้าในนั้น กล้าที่จะเริ่มทำอ่ะ มันจะไม่แบบว่ามานั่งรอนั่งคิดนั่งอะไรพวกเนี้ยไม่ทำไปก่อนขอทำก่อนนะครับผมนึกบอกว่ากลุ่มนี้ เป็นลักษณะของความกล้าความที่จะแบบเอ้ยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าใครไม่เข้าใจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนเลขนี้มันอยากทำอะไรมันก็ทำอ่ะ เพราะจะดูถ้าเป็นผู้ใหญ่เห็นคนเลขนี้ใช่รู้สึกถ้าเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ทั่วไปนะเห็นคนเลขนี้รู้ว่าเฮ้ย อยากทำอะไรมันก็ทำเอาแต่ใจตัวเองเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยประมาณแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบอยากจะ เห็นอะไรก็อยากจะแบบเอ้ยลองดูอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นเหมือนมุมนักวิทยาศาสตร์ไกลๆ <coughs> แต่อาจจะดูหามๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับ สำหรับ93นะ แต่เป็นความโชคดีว่าเลือกทำในสิ่งที่เป็นไปได้ไม่ใช่ทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ <coughs> ตำแหน่งต่อมาโชคดีชั้น2ก็คือมันเป็นเลข6ถ่ายทอดไปเลข6พอคิดอยากจะทำแล้วเลือกทำให้มันได้แล้วก็จะทำมันอยู่เรื่อยๆโดยที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยขัดกับใครด้วย แต่แค่ตัวตนเขาจะแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำก็จริงแต่แบบ เวลาเขาเลือกทำอะไรออกไปเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยขัดกับสายตาคนแต่เขาจะชอบมองว่ามันจะทำได้แล้ว ให้สังเกตมันจะมีช็อตเวลาที่เราเห็นวิดีโอการขี่มอเตอร์ไซค์วิบากอะไรพวกเนี้ย หรืออะไรก็ตามที่เฮ้ยไปได้เหรอ ลูกชันอะไรขนาดนี้ <coughs> ซึ่งบางคนก็จะไปได้ไอ้คน693จะประมาณนั้น <coughs> ขอไปครับ ทำไปได้นะ ไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่ได้ก็ทำใหม่ไม่ได้ก็ทำใหม่ <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้าช่องทางนั้นมันเป็นช่องทางที่เอ้ยมันต้องสำเร็จให้ได้นะมันต้องทำให้ได้นะเขาก็จะทำไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้รีบด้วย ถึงแม้ว่าท้ายเป็น93ก็ตามแต่พอมันมี693มันก็ค่อยๆทำ คนจะแต่ว่าไม่หยุดไง แต่ว่าไม่หยุดคำว่าไม่หยุดนี้ไม่ใช่แบบว่า ตั้งใจมากๆแบบตั้งใจแบบทำจนหนักหน่วงนะแต่หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้มานั่งดูก่อนมานั่งพิจารณาก่อนคือปุ๊บตรงไหนไปได้ค่อยเขาทำต่อไปเรื่อยๆ ผมว่ามันเป็นลักษณะที่ เหมาะกับคนที่กำลังทั้งเรียนรู้ตัวเองหรือผ่านประสบการณ์มาสักพักแล้วและอยากจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ แล้วกลุ่มนี้จะตอบโจทย์หนักเข้าไปอีกตรงที่ว่าพื้นฐานเป็นเลข3ด้วย อันนี้คือทำตลอด ไม่ยอมไม่ย่อท้อ อะไรมาก็ทำหมดอ่ะ ขอให้ได้ทำ ผมถึงบอกว่ามันกล้าที่จะทั้ง กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทั้งมันแบบ ชอบสร้างอะไรด้วยสองมือ นะครับเหมาะกับ ผมว่าเหมาะกับคนที่กำลังเรียนจบใหม่ๆหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบผมว่าเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตส่วนหนึ่งด้วยก็คือ คิดอยากจะทำเริ่มทำทำไปเรื่อยๆแล้วก็ ทำจนชำนาญอ่ะ กลุ่มเลขนี้นะครับถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งหรือว่าจนแบบว่า มันผ่านเชื่อมของความว่า มันผ่านช่วงของความว่าฝึก นะครับสมมติเราไม่เคยทำอะไรมาก่อนแล้วมีเราเลขนี้แล้วบอกแล้วก็ทำสิ่งนั้นไป เช่นผมไม่เคยขายไอติมอย่างเงี้ยไม่เคยทำร้านขายไอติมขายเบเกอรี่อะไรเงี้ย แล้วผมมีเลขนี้ ผมจะใช้เลขนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ต้องทำทำทำแล้วผมก็เลยใช้ไป ช่วงแรกมันอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้าง นึกออกใช่ไหมครับเพราะว่าเราอาจจะลองผิดลองถูกอยู่แต่เราไม่เคยหยุดจะทำพอทำไปเรื่อยปุ๊บไปสักพักหนึ่ง จนมันเริ่มชำนาญกลุ่มเลขเนี้ยจะทำได้แบบอัตโนมัติ คือไม่เคยขายขนมไม่เคยขายขนมปังแล้วตาทำตลอดอะทำทุกวัน นะครับด้วยความที่แบบ ไม่รู้สิมันต้องทำอะ ก็อยากจะทำก็ทำอะไรเงี้ยก็ทำไปปุ๊บ สักพักเขาจะกลายเป็นความชำนาญแล้วสักพักไอ้สิ่งที่เขาทำเช่นอาหารน้ำดงน้ำดื่มเค้กเครื่องอะไรเนี่ย มันก็จะอร่อยขึ้นมาโดยอัตโนมัติเนื่องจากมันการลองผิดลองถูกแล้วไม่ยอมหยุดทำอ่ะ นี่แหละกลุ่มเรื่องนี้มันมีข้อดีตรงนี้ซึ่งถามว่าที่ตั้งแต่ถูกบอกว่าถูกชอบเนี่ยกลุ่มนี้เพราะอะไรก็เพราะสิ่งนี้แหละ นึกภาพออกใช่ไหมครับนี่แหละกลุ่มเนี้ย ผมว่ามันเหมาะกับคนที่แบบ จะบอกคนขี้เกียจไหม ก็เหมาะ <laughs> แต่ถามว่าถ้าเขาอ่ะเป็นคนสายคิดสายแบบประมาณว่า สายวิเคราะห์อะไรพวกนี้แล้วมากลุ่มเลขนี้บางทีมันอาจจะไม่ตรงเขาไงมันอาจจะไม่ดีกับเขาก็ได้แต่ถ้าเป็นสายที่แบบอย่าคิดเยอะเลยต้องลงมือทำแล้วเนี่ยเนี่ยโอเค <laughs> สายนี้ตรงแนวนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับหลังลองพิจารณาดูว่าชอบไหมสำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูก็ ลองดูกลุ่มนี้เลขนี้ชอบไหมนะครับอ่ะเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน ผมชอบเรื่องของการหาเขาชอบหา คือถ้าบอกว่าไปหาเงินนะเขาหาเรื่อยๆอ่ะไหนก็ได้เอาหาไปตลอดอ่ะ เต็ม10ให้9ถึง10เลย 9.5 แล้วกัน หาเก่งครับหาเก่งมากว่าเขาไม่หยุดด้วยนะครับแต่เรื่องใช้จ่ายอันนี้ต้องระวัง หามาใช้ไปหามาใช้ไปสไตล์นี้เลยนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครคิดว่าเลขกลุ่มนี้จะเป็นลักษณะของเก็บเงินได้ไหมถึงแม้จะหาเก่งก็ตามก็อาจจะเก็บไม่เก่งครับแต่หาเก่งประมาณนั้นนะสำหรับเลขกลุ่มนี้ก็ภาพรวมนะครับบวกลบคูณหารภาพรวมทั้งหมดทั้งการหามาแล้วก็จ่ายไปเนี่ยก็ ให้สัก 8.5 แล้วกันนะครับให้สัก8ถือว่าเชิงบวกมากเลยนะ 8.5 นี่หาเก่งมากเลยนะ ประมาณนั้นนะครับผมนี่คือเรื่องของการ หาเงินนะครับเรื่องการเงินเรื่องของรายได้ต่างๆนะสุดท้ายเรื่องของความรัก <coughs> ถ้าจะพูด <coughs> ขออภัยครับ ถ้าจะพูดเป็นสไตล์แบบ คือถ้ายังไม่มีคู่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่แบบว่าหาไปเรื่อย <laughs> ก็คือเหมือนกับแบบก็ลองผิดลองถูกอ่ะเจอคนนี้โอเคใช่ไหมใช่ไหมก็คือไปเรื่อย นะครับแต่ว่าถ้าเกิดในพูดถึงเรื่องความจริงใจนะผมว่าเขาเป็นคนจริงใจนะคือซื่อสัตย์ต่อตัวเองเลยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อแบบ สมมติไปจีบแล้วมันไม่ติดไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่เขาจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าทู่ซี แบบคนเดิมไปตลอดยกเว้นอาการที่แบบว่าเฮ้ย มันไม่มีแล้วอ่ะโฟกัสแบบประมาณนี้ในกลุ่มที่เราเจอเนี่ยมันจะมีไม่กี่คนอะไรหรือว่าบางทีในหมู่บ้านเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะมีอาการที่แบบเอ้ย มันไม่มีให้เลือกก็ต้องตั้งใจหน่อยก็ต้องตั้งใจจีบหน่อยอะไรสมมุตินะอันนี้สมมุติ ก็จะแบบ ประมาณนั้นหน่อยแต่ถ้าแบบถ้าเรามองให้ดีนะกลุ่มเรื่องนี้ถึงแม้ว่าตอนแรกๆมันอาจจะไม่ลงตัวอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดหลังๆถ้าเกิดเขาได้คู่ไปแล้วหรือว่าคนเลขนี้มีแฟนแล้ว มีคู่ไปแล้วเขาโรแมนติกมากนะเขาจะแบบว่าเฮ้ยจริงจังจริงใจ ง่ายหมดสายเปย์ระดับหนึ่งเลยแหละ นะครับก็ถ้าใครมีแฟนที่มีเลขนี้อยู่ก็ ผมว่าถ้ามีแฟนที่เป็นแฟนกันแล้วนะก็ถือว่าโอเคนะเขาดูแลคุณได้เลยแหละเขาจะแบบ ทุ่มเทกับคุณอยู่พอสมควรเลยแหละ ก็เหมือนรักตัวเองนั่นแหละรักคู่รักแฟนตัวเองเหมือนตัวเองเลยแหละ ก็ถือว่าโอเคเป็นคนที่จริงใจมากนะครับแต่ถ้าช่วงแรกๆถ้าเขายังจีบใครแล้วมันไม่ติดแบบยังมองหาสไตล์อยู่ก็อาจจะนานนิดนึงนะเพราะเขาจะเลือกที่ใช่อ่ะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยจะต้องแบบอย่างนี้คือความฟิกเขาไม่เยอะแต่แบบว่ามันต้องหาคนที่ลงตัวจริงๆอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่สำหรับผมผมมองว่าจากบุคลิกเรื่องของภายนอกที่ดูแบบเข้าถึงคนได้อะไรเงี้ย แต่อาจจะไม่ใช่แบบเข้าถึงแบบถึงจถึงใจเขาอาจจะเป็นคนพูดแบบห้วนๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ บุคลิกดูดึงดูดอยู่พอสมควรก็เรื่องความรักก็ให้เชิงบวกไว้ก่อนเต็ม10ให้สัก7 ถึง 8แล้วกัน 7.5 ถึง 8ว่าโอเค โอกาสสำเร็จมีเยอะเพราะเขาจะจีบใครเขาก็คงตั้งใจอ่ะว่าจีบจริงๆจริงจังไม่ได้แบบว่าเป็นธรรมะเล่นๆอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ถ้า เป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วถือว่าโอเคนะครับแต่ถามว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าตอนจีบเนี่ยแล้วไม่ติดเนี่ยจะทำยังไง หรือแบบมีเขาไปจีบใครไม่ติดก็เขาก็จะแบบไม่ได้ไม่เป็นไรคนนี้กับไปคนอื่นอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดูแบบเฮ้ยมันเหมือนเจ้าชู้มากรักหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เชิงเจ้าชู้นะที่ผมมองเลขกลุ่มนี้นะผมว่ามันเป็นเชิงแบบ เรียกว่า คือเขา <laughs> ก็มันไม่ได้ให้ทำยังไงประมาณนั้นอ่ะ ที่ผมบอกว่ามันต้องมีอ่ะ ถ้าผู้หญิงคนนี้คือถ้ามันมีช่องทางอื่นก็ไปแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเธอยังไม่ชอบฉันใช่ไหมเดี๋ยวฉันมาใหม่อะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะนะครับอันนี้คือเรื่องของความรักนะอ่ะน่าจะภาพรวมน่าจะครบรอบด้านสำหรับเลขกลุ่มนี้นะโอ้โหพูดยาวมากเลยกลุ่มนี้ไม่รู้มายาวได้ยังไงนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าชอบไหมสำหรับคนที่ขอเข้ามานะ โอเคนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ